นี่ทุกคนเห็นไหม อีเวนต์กำลังจะหมดนะ อีเวนต์มูนอะ แล้วผมก็ขาดอีกไม่กี่อันเอง แต่ไม่เป็นไร เราไปอีเวนต์ต่อไปกันเลย เดี๋ยวเราจะอะไรดีวะ เราจะตัดภาพไปตอนที่อีเวนต์มูนกันเลยนะ โอเค ไป โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อีเวนต์มูนแล้วนะ นี่ไง มาละ นับถอยหลังครับ นับถอยหลังด้วยกัน 5 6 5 5 5 4 5 3 5 2 5 1 5 4 ทุกคน ใกล้ได้แล้ว ตอนนี้เราได้ดิสโก้แล้วนะครับ กำลังจะไปอีเวนต์ผึ้ง อีกแค่ 30 กว่าวิ นี่คือเพื่อนผมเองนะครับ ในต้นกระบองเพชรอะโคตรสูงเลย ผมหาแทบไม่เจอ 6 25 24 23 22 21 20 19 นับด้วยกันครับ 18 17 16 15 14 13 12 9 8 7 6 นับด้วยกันครับ 5 4 3 2 1 0 go go โย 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 อีเวนต์ผึ้งมาแล้วครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมมารีวิวคลิปหน้า และดูอินโทรหน่อยครับ ขอโทษที่ไม่มีเสียงนะครับ ผมลืมเอาเสียงมา เดี๋ยวผมทำเสียงให้ ป๊อก โอเคครับ อีเวนต์มูนก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วครับ นี่เพื่อนผมเอง โอเค ตัดภาพไปตอนที่มี โอเค ตอนนี้มีแบล็คโฮลนะครับ ผมไม่รู้มันทำอะไรได้ ผมก็กระโดดไปมา ผมมีติดดิสโก้เยอะมากเลยนะครับเนี่ย เก็บน้ำผึ้งแป๊บ เก็บ โอเค แบล็คโฮลมันทำอะไรได้ครับทุกคน บอกผมหน่อย แบล็คโฮลมันทำอะไรได้วะ โอเค จะปิดคลิปละ อีกแป๊บนึงจะปิดคลิปแล้วเนี่ย แบล็คโฮล อ้าว หาย เอาละครับทุกคน ตอนนี้ใครที่มาดูถึงตอนจบตอนนี้ขอขอบคุณด้วยนะครับ บ๊ายบาย